รวมใจเป็นหนึ่งเดียวมาจากหลายเมืองมาจากหลายรัฐมาจากทั้งสองฝั่งเลยล่ะค่ะและรวมตัวกันผ่านทางโลกออนไลน์นี่แหละค่ะระดมพลกันโดยใช้โลกออนไลน์โลกโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะไปเจอกันที่นิวยอร์กแล้วเขาทำได้และขออนุญาตแล้วไปที่สายสดตรงจากมหานครนิวยอร์กคุณไพลินคำสิริแกนนำคนไทยที่จะไปเชียร์นายกรัฐมนตรีหน้าตึก UN ค่ะ สวัสดีคุณไพลินค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปอง
ค่ะคุณไพลินคะใน Facebook ของคุณสมชายแสวงการกับคุณไพศาลพืชมงคลนะคะคุณบุญชู USA เขียนข่าวประชาสัมพันธ์ขึ้นมาว่าตอนนี้ permit เรียบร้อยคือขออนุญาตเรียบร้อยแล้วและให้ไปเจอกันวันที่ 27 กันยายนนี้เวลา 10 โมงเช้าจะอยู่ที่ถนน 47 ตัดกับถนนที่ 1 Avenue ใช่ไหมคะแล้วก็จะขยับไปที่
ใช่ค่ะ
ด้านหน้า UN แล้วก็ให้แต่งกายใส่เสื้อสีเหลือง ตกลงคือตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณไพลิน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
permit ก็เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
เราพร้อมทุกอย่างค่ะ
ค่ะ อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะที่บอกว่า permit ก็เรียบร้อยเนี่ยหมายถึง
อ๋อการที่เราจะไปยืนเชียร์หรือไปมากกว่า10มากกว่า20คนนี้เราต้องขอ permit ค่ะแต่ตอนที่เราไปขอนะคะพอดีเรารู้จักกับตำรวจที่นั่นเพราะว่าเราไปขอบ่อยๆนะคะสมัยตั้งแต่ปี06เราก็เลยได้รู้จักกับตำรวจพอไปถึงปั๊บเขาก็ถามเลยเขาก็ทักทายอ้าวอยู่มาอีกแล้วเหรอก็บอกว่าใช่ฉันมาในเมื่อฉันต้องการอยู่เขาก็เลยบอกว่าเอาดูจะไปในนามของอะไรเขาก็ถามใช่ไหมเราก็จะบอกว่าไปในนามของคนไทยที่มาให้กำลังใจนายกแล้วก็สนับสนุนนายกเขาก็เลยบอกว่าเอาแล้วก็ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามา
ขออนุญาต
against your prime minister เขาพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เลยบอกว่าอ๋อเหรอเอามาให้ฉันดูหน่อยที่ละใครเขาก็เลยเอามาให้ดูนะคะเอามาให้ดูก็ดูไปเขาก็เลยบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาเขาก็มาขอเรียบร้อยแล้วเขาไปขอก่อนเราด้วยที่เขาไปขอก่อนเราเพราะว่าเขาคงรู้มาก่อนว่านายกจะพูดวันไหนใช่ไหมคะทีนี้เราน่ะ
อ๋อ
เรามารู้ทีหลังเพราะว่าเราก็ถามไปถามมาก็ยังเป็นความลับอยู่ว่านายกจะขึ้นพูดวันไหนใช่ไหมคะพอหลังจากนั้นเราก็ดูไปแล้วนะคะเราก็รู้ว่าเขาก็จะไปใกล้ๆกันกับเรานะคะเราก็พอ
ค่ะ
permit เรียบร้อยแล้วแต่เราไปในนามของ Thai Community Support Government Support Prime Minister แต่ของเขาไปในคนไทย against นายก
อ๋อใช้ชัดๆแบบนี้เลยเหรอคะ
แต่ ค่ะ
ไปในนามคนไทยต่อต้านนายกทางนี้ก็ไปในนามคนไทยสนับสนุนนายก
ค่ะคุณ ค่ะ
อ๋อจะตั้งชื่อกันแบบนี้เลยเหรอคะ
ค่ะเขาตั้งชื่อพอเราเห็นของเขาก่อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอเราเห็นของเขาก่อนเพราะว่าตำรวจที่เป็นเพื่อนกันเอามาให้ดูนะคะแล้วเขาก็เลยใช้ชื่อว่าคนไทยต่อต้านรัฐบาลและต่อต้านนายกเราก็เลยบอกว่าเมื่อเขาขออย่างนี้แล้วเราก็ต้องขอไปในนามไทย
ค่ะ
Community Support Government Support นายก
อ๋อแต่ตอนแรกไม่ได้ตั้งชื่อนี้ไป
ไม่ได้ตั้งชื่อค่ะก็เพียงแต่ในนามของคนไทยไปสนับสนุนเฉยๆแต่ทีนี้พอเราเห็นอันนี้แล้ว
ค่ะแต่พอเห็นทางนู้นเขาต่อต้านปุ๊บฉันเปลี่ยนชื่อทันทีเลย
ค่ะ ค่ะเราก็ต้องทำค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะคุณไพลินคะคนไทยที่จะไปต่อต้านท่านนายกรัฐมนตรีที่หน้าตึก UN เนี่ยมีประมาณสักเท่าไหร่พอทราบไหมคะเพราะว่าเขาได้ permit แล้วก็จะต้องรู้จำนวนคนแล้วใช่ไหมคะ
เอาที่ต่อต้านนะคะส่วนมากนะคะคนไทยเสื้อแดงที่อยู่ที่ นิวยอร์กเนี่ย คือหนึ่งตอนนี้เขายุ่งมากเลยเขาขับรถให้กับ รัฐบาลเรานะคะที่สืบดูนะคะแล้วก็ คนที่เป็นแกนนำคนที่เป็นหัวโจกนะส่วนมากก็จะไม่ค่อยออกมาหรอกค่ะแต่อาจจะมีพวกรุ่นใหม่มาจากต่างรัฐด้วยนะคะ ส่วนมากเนื้อแดงที่สืบนะคะ แดงที่จาก LA เนี่ยเห็นเพื่อนบอกว่าก็มี ช่างทำผมเขาปิดร้านแล้วตอนนี้ปิดร้านเพื่อจะมาที่นี่แต่ไม่ทราบจะจริงเท็จยังไงนะคะ คิดว่าคงไม่มากละค่ะแต่ของพวกเรานี่เยอะเยอะมากเลยค่ะที่
อืม
confirm มาที่โทรมาที่ไลน์มาที่มาบอกเนี่ยจะเยอะเป็นร้อยเลยค่ะ
เป็นร้อยมาจากกี่เมืองคะ
คือเราขอไว้
คุณไพลินมาจากกี่เมือง
200ค่ะ
อ๋อขอไว้200แต่ตอนนี้ประมาณ 100แล้ว
เราขอไว้ 200
และเป็นร้อยที่มาจากกี่เมืองคะ
มาจาก LA นะคะที่ confirm มาซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว
บินข้ามมาจาก
จาก LA
LA เลยเหรอคะ
นี่มี ค่ะมีประมาณ 7คนนะคะที่
โอ้โห
confirm มาเขาตอนนี้ก็ยังหาโรงแรมให้เขาอยู่แต่ส่วนมากก็จะมาพักที่บ้านนี้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
จะรับหมดเลยค่ะเพราะช่วงนี้โรงแรมแพงมากแล้วก็หายากเพราะเป็นช่วง ประชุมแล้วก็โพบจะมาที่นิวยอร์กด้วยแต่ว่าก็บอกพรรคพวกนะคะถ้าไม่รังเกียจมาพักที่บ้านได้เขาก็บอกว่าเราไม่รังเกียจเลยเพราะว่าเรานอนกันดินกินกระทรายมาแล้วเราพร้อมเสมอนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างชิคาโกเนี่ยชิคาโกที่ confirm มาแล้ว12คนค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็อินเดียนาแล้วก็ดัลลัส2คน แล้ว มาจากทั่วเลยค่ะมาจาก
ค่ะ
อย่างบอสตันนี้จะมากันเยอะค่ะบอสตันเขาใกล้เขามาเช้าเขาก็กลับได้ค่ะ
ใกล้หน่อย ค่ะ
เขาจะออกกันแต่เช้าเลยแล้วก็มาร่วมเราค่ะมาสมทบเรา
ค่ะ คือตอนนี้มี
แล้วอย่างเมื่อวานนี้ก็มี มาจากนอร์ทแคโรไลนานะคะเป็นเจ้าของร้านอาหาร
โอ้โอ้โห
โทรมาเมื่อเช้านี้ โทรมาเมื่อวานนี้ค่ะเขาจะมาถึงที่นี่ 8 โมงเช้า8 โมงเช้า
โอ้โห นี่ทั่วทุกสารทิศในอเมริกาเลย
แล้วเขาก็ มาถาม
ค่ะ
บอกว่าเขาจะไปได้ไงก็บอกให้นั่งแท็กซี่มาที่ถนน 42 มาด้าน Second Avenue แล้วก็เดินไป 47 แล้วไป First Avenue ก็บอกเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี LA มาคู่หนึ่งนะคะซื้อตั๋วเครื่องบินในราคาที่แพงมากเลยนะคะ
ค่ะ
มาถึงตี 5จะมาถึงตี 5:30เขาก็เลยบอกว่าคุณผลินไม่ต้องมารับแต่ว่าเขาครั้งแรกที่มานิวยอร์กเขาก็ไม่รู้เขาจะนั่งอยู่ที่นั่นนะถ้าคุณผลินมารับได้ก็ให้มารับแต่ไม่ต้องมารับตอนสายนะไม่ต้องมารับเช้าถึงตี
อืม ค่ะ
5:30ก็เลยบอกไม่ได้ค่ะมีใจมาก็ต้องไปรับรับจะต้องมานอนพักผ่อนเพราะเดินทางมาร่วมเราก็เหนื่อยพอแล้วไม่ให้นั่งอยู่ที่สนามบินจะไปรับเขาตี
ค่ะ
5:30ของวันที่ 26นะคะแล้วก็จะมาพักอยู่ที่บ้าน
เพราะฉะนั้นทุกคนนี่เดินทางมาร่วมแคมเปญรณรงค์ระดมพลเพื่อที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาด้วยทุนของตัวเอง
มาสนับสนุนนายกค่ะ
เป็นคนไทยที่อยู่ในอเมริกามาจากทั่วทุกมุมของอเมริกาหลายๆรัฐด้วยกันแล้วก็มารวมตัวกันนัดกันที่นิวยอร์กคุณไพลินกับบรรดาทีมงานเนี่ยหรืออย่างเช่นคุณบุญชู
มาด้วยทุนของตัวเอง
USA เนี่ยใช้วิธีการนัดผู้คนอย่างไรทำไมถึงระดมคนได้อย่างรวดเร็วมากภายใน100หรือเกือบ200คนในเวลาไม่กี่วัน
ตอนแรกนะคะเราก็ไม่ค่อยกล้าลง เฟซบุ๊กเราไม่กล้าลงอะไรไลน์ไม่กล้าลงอะไรเลยนะคะก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายของนายกเราใช้โทรหากัน personal ไลน์แล้วก็ personal
อ๋อ
email ค่ะแล้วทีนี้พอเราไปขอ permit แล้วรู้เลยว่าพวกแดงเขาก็ไปเราจะกลัวทำไมในเมื่อเขาไปขอแล้วเราก็ต้องออกเลยค่ะออกไปใน public เลยให้คนได้รู้ว่าพวกแดงนี่มันก็ไปเหมือนกันทำไมเราจะลงไม่ได้เราก็เลยต้องลงเฟซบุ๊กค่ะพอลงเฟซบุ๊กลงไลน์ลงทุกอย่างในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะพอรู้ปั๊บคนรู้นี่ก็เขาก็เริ่มตื่นตัวแล้วค่ะ
อ๋อใช้ Facebook Facebook Line ค่ะแล้วคนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วในการที่ไปชุมนุมเนี่ยนะคะคือเมื่อกี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็บอกว่าฝ่ายที่จะไปเชียร์หรือฝ่ายที่จะไปต่อต้านก็ให้ระวังให้อยู่ในกรอบของกฎหมายของเขาอย่าทำอะไรให้อายคืออย่าทำอะไรให้อายประเทศอย่าทำอะไรให้ตัวเองอายอย่าทำให้ประเทศของเราต้องอับอายอย่างเงี้ยค่ะทางฝ่ายเชียร์จะทำอะไรแค่ไหนคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะอย่างพวกเรานี้เราจะเขียนป้ายเราบอกเลยนะคะเรามีน้องที่เขาทำ graphic design แล้วก็เขาทำพวก art พวกเด็ก art นี่ค่ะเขาเสนอตัวมาเลยนะคะบอกว่าเขาจะเขียนป้ายให้แล้วเขาจะทำให้ทุกอย่างแล้วการที่เขียนป้ายนี้เรา กลั่นกรองกันนะคะว่าจะเขียนยังไงคือเราจะไลน์มาบอกกันอยู่ตลอดเลยนะคะบางคนเขาก็บอกบางคนเขาเขียนไป
ค่ะ
get lost อย่างเงี้ย get lost ตอนเรานี่ไม่เอาเลยค่ะเราจะเขียนคำที่สุภาพที่สุดเลยนะคะบอกว่า
ค่ะ อืม
ต้อนรับนายกแล้วก็ให้สนับสนุนนายกอย่างเดียวแล้วก็นายก
ค่ะ
ถึงนายกจะมาจากทหารก็คือพวกเราเนี่ยเอาโพสต์รูปที่ทหารเนี่ยได้ช่วยคนไทยช่วย เวลาน้ำท่วมช่วยอะไรเนี่ยเราจะโพสต์พวกนี้ไปตลอดเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราจะไม่มีค่ะทีนี้พวกเสื้อแดงเขาจะเขียนยังไงเราไม่สนค่ะแต่ทีนี้เราไม่คนละพวกกับเขาอยู่แล้วแล้วตำรวจที่เราไปขอ
ค่ะ ค่ะ
permit เขาก็จะมาดูแลเราค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วรอแค่วันนายกรัฐมนตรีไปเท่านั้นเองนะคะจะต้องประชิดถึงเนื้อถึงตัวไหมคะหรือว่าแค่
ค่ะ พอหลังจาก ได้ permit แล้วพอหลังจากที่เราได้
ค่ะ
permit แล้วเราประโคมข่าวทันทีเลยค่ะขอเชิญคนไทยมาให้กำลังใจท่านนายก
อื
นะคะเราประโคมข่าวไปทุกคนเลยบอกให้ทุกคนเขียนไปเหมือนกันหมดเลย
ม ประโคมเลย
แล้วทีนี้คนก็เริ่มติดต่อเข้ามาบางคนที่มาจากอินเดียนานะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารปิดร้านอาหารเลยค่ะเพื่อจะมาชุมนุมกับเราเพื่อจะมาต้อนรับเรา
อ๋อ มาเชียร์นายก บิ๊กตู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แหมได้ยินก็ชื่นใจค่ะสายสดตรงค่ะจากนิวยอร์กสู่
ค่ะ